ท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ ครับ ก็สำหรับท้ายคลิปนี้ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีมีความสุข มีความเจริญกันทุกท่านทุกคนนะครับ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ คุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้อง รู้สึกว่าปีนี้ขนุน ต้นนี้มันดกมากนะครับนะพ่อแม่พี่น้อง มันไม่เคยดกขนาดนี้นะครับนะ หลังจากที่ผมตัด ยอด เมื่อปีที่แล้วนะครับ โอ้ ปีนี้เห็นลูกห้อยเยอะมาก ผมกลับมาผมได้กินอยู่สองลูกเองนะครับ ขนุนนะ ต้นนี้ที่กินสุก ครับ แล้วพบกับผมใหม่นะครับสำหรับ คลิปนี้ มีไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอให้ท่านทุกคนมีความสุขและความเจริญนะครับ